เคยเป็นไหมที่แบบบางทีเนี่ยเราไปทำงานเราไปเรียนเงี้ยแล้วก็เจอคนแบบแสดงกิริยาแบบ ไม่ดีใส่เราบางคนนั้นชอบทำตัวแย่ๆใส่เราเว้ย คือถ้าผมกำลังจะบอกว่าไอสิ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่มันเตือนเราอย่างหนึ่งนะเว้ยว่าชีวิตของเราเนี่ยมันกำลังแบบพัดพาไปในทิศทางที่มันแตกต่างจากผู้คนส่วนใหญ่เว้ยแน่นอนว่าสำหรับใครนะเว้ยที่แบบกำลังพัฒนาตัวเองสำหรับใครนะเว้ยที่แบบกำลังเริ่มจริงจังกับอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วเว้ย แต่พวกเราแม่งแบบดันไปสงสัยตัวเองแต่พวกเรานั้นดันแบบโอ้โหไปจม อยู่กับนิสัยแย่ๆของคนอื่นมากจนเกินไปเว้ยแล้วคลิปวิดีโอนี้นะเว้ยผมก็หวังว่าจะเป็นคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปนะเว้ยที่มันจะทำให้พวกคุณเนี่ยได้เข้าใจตัวเองเว้ยเพราะว่าผมเองก็เป็นใครหลายๆคนนะเว้ยที่แบบกำลังวิ่งไล่ตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเว้ยอย่างแรกเลยก็คือ ผู้คนเนี่ยเขาจะเริ่มแบบสงสัยอะไรบางอย่างในตัวเราเว้ยก็คือแบบเขาจะมองเราแปลกๆอ่ะก็คือแบบ ผมเชื่อเลยว่ามันไม่ได้มีแค่ผมเว้ยที่รู้สึกสำหรับใครนะเว้ยที่แบบสมมติอย่างเงี้ยคุณไปทำงานแล้วคุณแบบเริ่มแบบหยิบหาหนังสืออะไรมาอ่าน เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาตัวเองหรือไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องนิยายอะไรก็ได้ แต่ที่สถานที่ทำงานของคุณเนี่ยเขาแบบไม่ได้อ่านหนังสือกันเลยเขาก็ใช้ชีวิตไปเรื่อย แต่ถ้าคุณแบบเริ่มทำอะไรประมาณนี้แน่นอนว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบมองคุณแปลกๆเว้ยเวลาแบบเขาเจอหน้าคุณเวลาเขาเจอคุณอยู่คนเดียวคือถ้าใครแบบสังเกตแววตาของผู้คนเนี่ยเขาก็จะมีความสงสัยเราหน่อยๆเว้ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันยังไงมันแปลกๆคือเราไม่ต้องไปสงสัยตัวเองเพิ่มเว้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเว้ย เราก็แค่ทำในสิ่งที่มันควรทำต่อไปเว้ยแค่นั้นเองส่วนอย่างที่สองนะเว้ยก็คือผู้คนเนี่ยเขาจะชอบเล่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองเนี่ยให้เราฟังเว้ยอันนี้ก็คือมันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะเว้ยที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยพัฒนาตัวเองมาได้ระดับหนึ่งเว้ย คือสำหรับใครนะเว้ยที่แบบโอ้โหฟังเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมาเยอะมากเลยเนี่ย คือ ผมดีใจด้วยนะเว้ยที่พวกคุณเนี่ย ก็คือแบบเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเอง มาไกลแล้วก็แบบกลายเป็นคนที่แบบรับฟังทุกๆอย่างจนบางคนเนี่ยเขาเชื่อใจคุณเว้ย เขาแบบเล่าเรื่องส่วนตัวให้ คือแบบบางทีเนี่ยเรารู้เลยว่าบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาเล่าให้เรา แต่บางทีเราแม่งแบบ ฟังไปแล้วเนี่ยเว้ยอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะเว้ยที่มัน บ่งบอกว่าตัวเราเนี่ยคือพัฒนาขึ้น ไปเรื่อยๆ และเรานั้นก็กำลังกลายเป็นผู้ฟังที่ดีเว้ยส่วนอย่างที่3นะเว้ยก็คือ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบแบบมาระบายอารมณ์ใส่เราเนี่ย คืออย่างผมเนี่ยเจอบ่อยมากๆเลยเวลาไปทำงานเนี่ยโอ้โห คนในที่ทำงานผมเนี่ยเวลาเขาเจอผมเนี่ยเขาก็จะชอบเดินมาใกล้ๆและเขาก็จะชอบแบบอุ้ยแบบโหวกเวกโวยวายเสียงดังอะไรประมาณเนี้ยหรือแบบทำกิริยาที่มันแบบเป็นอารมณ์เสียใส่เราอะ คือบางทีเราก็ถ้าเราแบบไม่ได้สังเกตเลยเนี่ยเราก็จะคิดว่าโอ้โหทำไมแม่ง มีแต่คนแย่ๆวะคือเวลาเราไปเห็นภาพผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยคนในสังคมเนี่ยเวลาที่แบบเราเห็นใครที่แบบดูเจียมตัวใครที่แบบดูนิ่งๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า คนคนนี้เขาน่าจะอดทนอะไรได้มากกว่าเราคือมันเป็นความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วเว้ยแล้วแน่นอนว่าการที่เรานั้นมาโดนระเบิดอารมณ์ใส่มาโดนแบบโวกเวกโวยวาย โดนทำกิริยาไม่ดีใส่เนี่ยมันแสดงว่าเราเนี่ยอยู่สูงแล้วเว้ย คือคนพวกนี้เขาอยู่ข้างล่างเราเว้ยแล้วเขาก็มองมาที่เราแล้วเขาก็เห็นว่า ไอ้นี่มันแบบมันคือ มันตั้งหลักได้แล้วมันดูมั่นคงมันดูสูงส่งคือมันน่าจะมีความอดทนมันน่าจะมีความสูงมากกว่าเราคือแบบ ทำอะไรไม่ดีใส่มันไปเถอะยังไงมันก็รับได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้เว้ย เพราะฉะนั้นเว้ยเราไม่ต้องไปแบบไปคิดว่าโอ้โหชีวิตแม่งแย่ผู้คนแม่งแย่ที่ทำงานเราแม่งแย่ ไม่ต้องเว้ยส่วนข้อที่4นะเว้ยก็คือเราเนี่ยจะโดนเอาเปรียบเว้ย แน่นอนว่ามันก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นี้ก็คือเวลาที่เราจะโดนเอาเปรียบเนี่ยถ้าเราลองคิดดูดีเนี่ยเว้ยอันนึกถึงตัวเราก็ได้เวลาที่ตัวเรานั้นจะไปเอาเปรียบใครอย่างเงี้ย คือเราก็จะคิดว่าคนคนนี้แม่งไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกคนคนนี้แม่งนิ่งๆแม่งไม่ค่อยสนใจแม่งไม่คิดอะไรหรอก คือจริงๆนะเว้ยเวลาที่คนอื่นเขามาทำอย่างเงี้ยกับเราอ่ะ เขาก็คิดแบบนั้นเว้ยคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปทำให้เขาคิดว่าเราดูโตกว่าเขาแค่เรารู้อยู่กับตัวเองก็พอว่า ความพยายามทั้งหมดเนี่ยความโฟกัสของเราทั้งหมดเนี่ย เราจะเสียเวลาไปกับการ สนใจเรื่องเล็กน้อยพวกนี้หรือเปล่าแน่นอนว่าบางทีเนี่ยเราอยู่สูงเว้ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ และถ้าเรายิ่งไม่ไปสนใจอะไรเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยเราไม่แบบไปคิดเล็กคิดน้อยเราแบบไม่คิดว่าโอ้โหผู้คนแม่งแย่เราไม่คิดว่าสังคมแม่งแย่แน่นอนว่าเราก็จะอยู่สูงสูงสูงไปเรื่อยๆคือเราทำแค่นี้ตัวเราแม่งก็จะอยู่สูงสูงสูงไปเรื่อยๆแต่พวกเราส่วนใหญ่แม่งไปท้อซะก่อนเว้ยไปท้อว่าโอ้โหไอ้ห่านี่แม่งก็ชอบเอาเปรียบเราไอ้นู่นแม่งก็ชอบพูดจาไม่ดีใส่เรา เราก็แบบอมทุกข์ละแล้วเราก็แบบคือสุดท้ายนะเว้ยเราก็จะไปทำนิสัยอย่างนั้นเหมือนกับผู้คนส่วนใหญ่และพอเมื่อมันไปถึงจุดนั้นเนี่ยแม่งจะเหมือนถอยหลังถอยหลังลงคลองเรื่อยๆเว้ย เพราะฉะนั้นเว้ยไม่ต้องไปสงสัยตัวเองเพราะฉะนั้นเว้ยไม่ต้องไปแบบก๊อปปี้อารมณ์ไม่ต้องไปก๊อปปี้นิสัยแย่ๆของพวกเขาเพื่อที่จะไม่โดนเอาเปรียบ บางทีเนี่ยคุณโดนเอาเปรียบแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่มันคือมันไม่มีใครอยากเจอหรอกแต่ถ้าเราแบบยิ่งไปเอาเปรียบเขากลับเนี่ยแน่นอนว่าไอ้สิ่งที่เรานั้นเคยควบคุมตัวเองไอ้สิ่งที่เรานั้นเคยพัฒนาตัวเองมาเนี่ย มันพังทลายหมดเลยนะเว้ย คิดดูดีๆเว้ยส่วนข้อที่5นะเว้ยก็คือผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยแม่งจะคิดว่าเราโง่คิดว่าเราเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนเดิมเว้ย เวลาที่เราแบบ อย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบเลือกที่จะไม่พูดเวลาที่เรานั้นเลือกที่จะไม่แสดงกิริยาที่มันแบบ ที่มันก็ไม่รู้จะทำไปทำไมแน่นอนว่าบางทีเราก็คิดกับตัวเองแล้วว่าไม่รู้จะทำสิ่งนี้ไปทำไมแน่นอนว่า ไอ้คนพวกนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนี้กับเราถูกปะเขาก็คิดว่าไอ้นี่แม่งแบบแม่งยอมเว้ยแม่งโง่เว้ยแม่งแบบไม่ทันแล้วละเหมือนเดิม คือแน่นอนว่าถ้าเราเจอคนในลักษณะเนี้ย คือสำหรับใครนะเว้ยที่แบบดูคลิปนี้จบเนี่ยโอ้โหผมเชื่อเลยว่าจะ เวลาเราไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นคนพวกนี้แบบเด่นมากขึ้นเว้ยแล้วเราก็จะเข้าใจคนพวกนี้ได้มากขึ้นเว้ย แล้วแน่นอนว่าถ้าตัวเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นอยู่ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะเว้ยก็จะทำให้คุณนั้นได้เข้าใจแล้วว่า บางทีเนี่ย ไม่ต้องไปเสียเวลากับไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้หรอกให้คนอื่นแม่งคิดต่อไปเราก็แค่พัฒนาตัวเองควบคุมตัวเอง ต่อไปใครจะมองว่าเราโง่ใครจะเอาเปรียบเรา ช่างมัน คือสุดท้ายแล้วนะเว้ยก็คือเราไม่อยากลดตัวลงมาทำตามเหมือนไอ้คนพวกนั้น เราแค่จะอยู่ตรงนี้ เราแค่จะอยู่สูงขึ้น แล้วเราก็จะทำตัวเองให้มันกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเว้ย โอเค5อย่างนี้นะเว้ยก็คือเป็น5อย่างที่ผมนั้นแม่งรู้สึกได้เลยว่า ทุกคนเนี่ยแม่งส่วนใหญ่เนี่ยแม่งจะเจอเว้ยเวลาที่แบบใครที่แบบเริ่มพัฒนาตัวเองใครที่แบบเริ่มวางแผนนู่นนี่นั่นให้กับตัวเองสักทีเนี่ย แม่งเจอแน่ๆ และผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะเว้ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่จะทำให้ พวกคุณเนี่ย ได้เข้าใจจริงๆว่าคุณไม่ได้รู้สึกอย่างนี้คนเดียวคุณไม่ได้โดน ตัวคนเดียวผมก็โดน <laughs> แล้วผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะเว้ยที่ดูคลิปนี้แม่งก็โดนเหมือนกันเว้ยใครโดนยังไงอีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะเว้ยและที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าลดตัวเว้ยพัฒนาตัวเองต่อไปเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำต่อไปเว้ย ทุกอย่างแม่งไม่ได้แย่ คนเนี่ยแน่นอนว่า ผมจะพูดว่าไม่ได้แย่เลยเนี่ยมันก็ดูโลกสวยเกินไปก็เอาตรงๆเลยก็คือผู้คนเนี่ยแม่งก็แย่คนที่แม่งไม่พัฒนาตัวเองเมาแต่แสดงอารมณ์แสดงนิสัยแย่ๆเนี่ยแม่งมีทั่วไปหมดทุกคน ทุกที่เว้ยไม่ต้องไปโทษเว้ย ถ้าเรายิ่งไปโทษเนี่ยมันก็ยิ่งเท่ากับว่าเราเนี่ยกำลังลดตัวเองเนี่ย ไปก๊อปปี้นิสัยไปก๊อปปี้อารมณ์เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยใกล้เคียงระดับเดียวกับคนพวกนั้น ไม่ต้องไปลดตัวเว้ยอยู่ที่เดิมถึงแม้ว่าเรานั้นจะขี้เกียจพยายามให้ไต่ตัวเองนะให้มันสูงขึ้นขอแค่เราแบบไม่ลดตัวลงไปเนี่ยแค่นี้แม่งก็ดูแบบดูพัฒนาขึ้นเยอะแล้วเว้ยโอเคนะเว้ยลองเอาไปทำแล้วก็ลองเอาไปบอกกับตัวเองดูนะเว้ย